สวัสดีค่ะ วันนี้ใหม่มีประสบการณ์จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยใหม่เป็นคนที่ภูมิแพ้กำเริบง่ายนะคะ ป่วยบ่อย เป็นหวัดบ่อย ทำให้มีปัญหานะคะในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เวลาเราป่วยเนี่ยก็ไปทำงานไม่ได้ เสียบุคลิกคือแย่มากเลยค่ะ โชคดีค่ะที่เพื่อนใหม่แนะนำให้เจอกับตัวนี้ Propolis ของแบรนด์ Auswelllife ด้วยความที่ใหม่เป็นนักวิจัยนะคะ ดังนั้นก่อนที่ใหม่จะเลือกทานอะไรเนี่ย ใหม่จะต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนนะคะ โดย propolis หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของน้ำลายผึ้งเนี่ย เป็นส่วนประกอบของน้ำลายผึ้ง ขี้ผึ้งนะคะ รวมไปถึงยางของเปลือกต้นไม้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ อุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายค่ะ มีหลายงานวิจัยนะคะที่รายงานว่า propolis เนี่ยมีประโยชน์ในการที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน รวมไปถึงมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ ต้านไวรัสนะคะ แบคทีเรียรวมไปถึงต้านเชื้อราค่ะ ซึ่งหมายคิดว่าเปรียบเสมือนกับยาปฏิชีวนะจากธรรมชาติค่ะ หลังจากที่ใหม่ได้ลองศึกษาหาข้อมูลนะคะทำให้ใหม่เนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็วางใจที่จะทาน Auswelllife Propolis ตัวนี้ค่ะ ที่สำคัญเลยคือเขานำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย และได้รับมาตรฐาน Pharmaceutical Grade นะคะ หรือว่าเกรดการผลิตเทียบเท่ากับยาทำให้ใหม่รู้สึกว่าเออตัวนี้เนี่ยน่าจะมีความปลอดภัยค่ะ โดยปกตินะคะใหม่ก็จะทาน Auswelllife Propolis ตัวนี้นะคะ วันละ สอง แคปซูลตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวใหม่จะให้ดูนะคะว่าแคปซูลเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะทุกคนแคปซูลนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย โดย หนึ่ง แคปซูลนะคะก็จะมีสารสกัดจาก propolis นะคะ สองร้อย มิลลิกรัมค่ะ โดยตัวนี้นะคะเป็นแบบ หกสิบ แคปซูลนะคะ เพียงแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าเป็นแบบ สามสิบ แคปซูลนะคะ ก็จะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คือคุ้มมากเลยทุกคน เดี๋ยวใหม่จะลองทานให้ทุกคนดูกันค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาแบบใหม่เมื่อก่อนนะคะ ใหม่คิดว่าภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยสร้างได้แค่มีตัวช่วยดีๆค่ะ ซึ่งใหม่คิดว่าตัว Auswelllife Propolis ตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยค่ะที่ตอบโจทย์